สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พามาทำผัดบวบง่ายๆกัน แชร์เทคนิคบวบสุกทั่วถึงทำยังไงมาดูกันเลย เริ่มต้นนะคะ ก็ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดกระเทียมนะคะ ให้พอเหลืองนะ อย่าให้มันไหม้มากนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ค่ะ พยายามอย่าผัดไข่ให้มันเละนะคะ เดี๋ยวมันไม่อร่อย จากนั้นก็ดันน้องเขาไปไว้ข้างๆนะคะ แล้วก็ใส่บวบของเราลงมาเลยจ้า แล้วเราก็พยายามเกลี่ยให้บวบลงไปอยู่ด้านล่าง แล้วก็เอาไข่กับหมูเมื่อกี้ขึ้นมานะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เทคนิคการทำให้บวบสุกทั่วถึงก็คือปิดฝามันเลยจ้า อ๋อ ใครจะเติมกุ้งนะคะ ก็ค่อยเติมตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันสุกง่าย จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วบวบก็จะสุกทั่วถึงกันเลย แล้วเราก็มาปรุงรสชาติกันต่อ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลหรือว่าอีริทริทอลนะคะ หรือสารให้ความหวานอื่นๆที่เพื่อนๆมีที่บ้านก็เอามาใช้เลยจ้า แล้วก็พริกไทยดำเพิ่มความหอม
จากนั้น
ก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงต่างๆให้เข้ากันนะคะ อย่างเบามือนะ เดี๋ยวน้องเขาจะเละ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดบวบนะคะ อร่อยหอมมากๆเลย ไปลองทำกันดูนะจ๊ะ ชิมชิม เป็นไง
อร่อย
ยังไม่เคี้ยวเลย <laughs> อร่อยไหม
สุดยอด อร่อยมาก
นี่มีคนการันตีแล้วว่าอร่อยจริง
อืม
ดูทำหน้าฟิน <laughs> ขอตัวไปทานต่อก่อน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ